และนี่ก็จะเป็นร้านที่ 3 ครับ ที่จะพาเพื่อนๆมานะครับ กับร้านที่ชื่อว่า RICOLAND หรือว่า RICOLAND แล้วแต่จะเรียกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่นี่ก็เป็นสวรรค์ของคนที่เป็น biker จริงๆ เพราะเนื่องจากว่ามีทุกอย่างเลยกับของแต่ง เรียกว่าเป็นของแต่งที่แน่นร้านมากๆ ทุกอย่างจริงๆนะครับ รวมถึงที่นี่ก็จะมีโซนที่เป็นโซน service ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยร้านเพิ่งจะเปิดนะครับ แล้วก็จะมีบรรดา biker ที่แต่งรถเทพๆนะครับนำรถมาเพื่อที่จะมาซื้อของกัน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรดีๆบ้าง ไปชมกันเลยครับ ร้านนี้นะครับก็เปิด 11 โมงครับ วันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์เปิด 10 โมงนะครับ พามาดูหมวกกันน็อกกันก่อน มีทุกรูปทุกแบบนะครับ หมวกกันน็อกที่นี่ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับที่เมืองไทย ฉะนั้นนักช็อปที่นี่มาเสียตังค์แน่นอน เพราะเนื่องจากว่าราคานี่แตกต่างกันหลายพันเลยนะครับ มีหลายแบรนด์มากมายนะครับ Akrapovic Moriwaki เยอะจริง ปั๊มเบรกนะครับ Brembo ก็มีขาย นิกเกล คาเฟ่ HP มีหมด นี่มีของ YSS ด้วย โอ้ ตัว G Sport ขายอยู่ 65,000 เยน รวมภาษีแล้วอยู่ที่ 71,500 เยน เท่าไหร่วะเนี่ย 71,500 เยน เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขดูดิ ราคาตัวนี้อยู่ไทยประมาณ เดี๋ยวขอกดก่อน กดแป๊บนึงนะ 71,500 เยน 14,000 เว้ย โอ้ คนญี่ปุ่นใช้ของแพงกว่าไทยเยอะเลยนี่ ประมาณ 14,454 บาทนะครับ โอ้ มีอีกเพียบเลย นี่ YSS ไทยครับ โช้คไทยตัว Racing ก็มี อู้แล้วราคาแรงด้วย อ่ะ อย่างตัวนี้ตัว Racing อยู่เท่าไหร่ 202,000 โอ้แม่เจ้าแพงกว่า ตู้ข้างๆอีกเว้ย 220,000 51,000แม่เจ้า โช้คต้นละ 51,000โอ้โหไทยขายอยู่ประมาณ 20,000 30,000 มั้ง ไม่แน่ใจ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้ แต่ที่นี่มีตู้โชว์เลยนะครับ แจ๋วมากเลยอ่ะ เนี่ยเพียบเลย นี่ 220,000 โอ้โห ราคา 77,000 อันนี้คือของพวกบิ๊กไบค์หมดเลยเนี่ย พวกไซเฟอร์100 1,100 CB 1,300 CB 1,300 เห็นไหม ซึ่งอย่างที่บอกอันนี้ของ R6 เนาะอย่างที่บอกก็คือตัวของ โช้คอัพ เขาไม่ได้มีแค่ในประเทศนะครับ ขายต่างประเทศด้วย อันนี้ที่ญี่ปุ่นเลยครับ ตั้งราคากัน 96,800 เยน 220,000 เยนของ ZX10R โอ้ แพงกว่าไทยเยอะมากนะครับ แสดงว่าไทยนี่โชคดีมากได้ของราคาถูกใช้นะครับ เพราะดูแล้วเหมือนกันแหละ แต่ว่าต่างกันที่signature ของตัวสติกเกอร์ สติกเกอร์ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดไม่เหมือนกันแน่นอน สติกเกอร์ของญี่ปุ่น จะเป็นอ๋อมี Japan Edition นะฮะ Japan Edition ก็คือเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้น อุ้ยมีตัว นี่ Fork Upgrade Kit ด้วย ที่เราขายกันที่บ้านเรานี่แหละ โอ้ที่นี่ก็มีขาย ราคาอะไรวะ110,000ของ CBR Ninja 110,000โอ้โห Ninja 44,000ตัวเป็นโช้คอัพไอตัวชุดหน้า Fox Sport Kit Fox Upgrade Kit โห เดี๋ยวลองดูดิ ตัว เดี๋ยวลบก่อน ขอกดก่อนนะ110,000 110,000ตีเป็นไทย 25,000โอ้แม่เจ้า 25,000ราคาเมืองไทยถูกกว่าเยอะเลยอะ แต่กลายเป็นว่าที่นี่ขายดีเว้ยขายได้ด้วยเว้ย อันนี้จะเป็นตู้ของโช้คอัพ YSS ของเราบ้านเรานี่แหละครับ ขายที่ญี่ปุ่นครับ ไม่น่าเชื่อครับว่า คนญี่ปุ่นเขา สนใจขนาดนี้ เออแจ๋ว เอาไปคุยกันได้นะว่า เราใช้โช้คคุณภาพแบบระดับโลกจริงนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็ใช้กัน อ่ะ ดูต่อ แจ๋วอันนี้ต้องเก็บเอาไว้เป็น ความทรงจำเลย <laughs> แจ๋ว อ่ะ ดูต่อครับ อันนี้ก็เป็นถ้อยเสียครับ ถ้อยเสีย ยี่ห้อ Beat Japan ที่ผมเคยใช้ เพื่อนๆก็คงเคยเห็นนะครับ เดี๋ยวดูราคาเล่นๆนะครับ ว่าเท่าไหร่ นี่ครับ Beat Japan สวยๆเลย อันนี้ของ Ninja H2 258,000 เท่าไหร่วะ 258,000 เฉพาะ ตัว slip-on ครับ 60,000 ครับ 60,000ฉะนั้นปลายมือ 2 ที่ราคา 30,000 กว่าบาทก็สมกับราคาครับ อันนี้ก็คือ Beat Japan ที่ สวยๆหน่อย ประมาณนี้ที่เพื่อนๆถามมานะครับ โดยรวมก็คือที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ้าเราจะมาช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นแล้วเรามาโอซาก้าก็น่าจะแวะมานะครับกับ RICOLAND อ่ะยังไม่จบแค่นี้ครับ ยังมีที่หรือว่ามีลายแทงที่จะพาเพื่อนๆไปดูกันอีกสำหรับคนที่จะมาช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่น โดยเฉพาะคนที่ลงที่โอซาก้านะครับ